บดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสในการที่นายจอร์จีเฟร์นันดูบรังกูเดซัมไบอูอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่าพระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสกรุงลิสบอน ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งต่อการถึงแก่อสัญกรรมของนายจอร์จีเฟร์นันดูบรังกูเดซัมปายอูอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกส การจากไปของท่านเป็นการสูญเสียผู้นำซึ่งเป็นที่เคารพยิ่ง ไม่เพียงแต่ในสาธารณรัฐโปรตุเกสหากยังรวมถึงนานาประเทศทั่วโลกสำหรับการอุทิศตนปฏิบัติหน้าที่เพื่อสร้างความผาสุกและความมั่นคงแก่ประเทศและประชาชนชาวโปรตุเกส ตลอดจนได้สร้างคุณูปการอันทรงคุณค่าแก่ประชาคมโลกด้วย ข้าพเจ้าและพระราชินีในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านตลอดถึงครอบครัวของท่านอดีตประธานาธิบดีและประชาชนชาวโปรตุเกสในการสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าอย่างยิ่งในครั้งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงบุคลากรและเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขที่เป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่
จากน้ำพระทัยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มีให้กับพสกนิกรชาวไทยมาอย่างยาวนานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข มีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยยิ่งในช่วงสถานการณ์ภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งให้หน่วยงานที่สนองพระราชดำริจัดหาแนวทางช่วยเหลือประชาชนในภาวะวิกฤตเช่นนี้ เช่นเช่นเดียวกับสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นนายกสภาสถาบันจึงได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริมาเป็นหลักในการดำเนินงานของบุคลากรนักศึกษาและนักเรียนนอกเหนือจากความรู้ที่ถ่ายทอดยังส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้ให้มีจิตอาสาเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้เป็นส่วนหนึ่งเพื่อให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วยและผู้ติดเชื้อที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ด้วยการประกอบอาหารส่งมอบแก่โรงพยาบาลในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งมีบุคคลเครือข่ายสถานประกอบการหน่วยงานและห้างร้านต่างๆร่วมสมทบทุนด้วย ทุกเช้าที่ห้องปฏิบัติการครัวซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนและร้านปรุงสารพัดของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาจะเป็นศูนย์กลางในการประกอบอาหารที่ปรุงสุกสะอาดตามหลักโภชนาการ แต่ละวันจะมีบุคลากรและจิตอาสาหมุนเวียนมาบรรจุอาหารและนำส่งโรงพยาบาลในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นอกจากนี้ทางสถาบันยังได้ร่วมสนับสนุนวัตถุดิบในการประกอบอาหารได้แก่ไข่ไก่สดพระราชทานอกไก่สดแช่แข็งเป็ดสดแช่แข็งข้าวหอมมะลิผักรวมมิตรแช่แข็งน้ำมันปาล์มน้ำพริกแกงน้ำปลาน้ำดื่มและแอลกอฮอล์ล้างมือให้แก่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและตามโรงพยาบาลสนามทั้งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อใช้ประกอบอาหารแก่ผู้ป่วยและชุมชนที่ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการช่วยเหลือประชาชนไทยให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอันเป็นต้นแบบในการทำความดีและให้ทุกคนในสังคมได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสถานการณ์เช่นนี้
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่อง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเร่งฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ประชาชนซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการช่วยเหลือราษฎรผู้ด้อยโอกาส กลุ่มประชาชนที่เปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยโรคเรื้อรังในทุกภูมิภาค ให้สามารถเข้าถึงวัคซีนโดยเร็ว ผ่านหน่วยแพทย์พอสว ซึ่งในวันนี้หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดนครราชสีมา และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ทั้งนี้ได้เปิดให้บริการแบ่งเป็นสองส่วน คือ หนึ่ง ให้บริการฉีดวัคซีน ณ หน่วยบริการฉีดวัคซีนโรงพยาบาลชุมพวง และ สอง ให้บริการเชิงรุก ฉีดวัคซีนที่บ้านแก่ผู้ป่วยติดบ้าน กลุ่มด้อยโอกาส และผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมารับบริการฉีดวัคซีนที่หน่วยบริการฉีดวัคซีนได้โดยมีทีมแพทย์พยาบาลอาสาสมัครพอสวจังหวัดนครราชสีมาออกปฏิบัติงาน มีผู้ได้รับการฉีดวัคซีนพระราชทานในครั้งนี้ หนึ่งพัน ราย ทั้งนี้ได้มอบชุดยังชีพจากเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาอีกด้วย จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ